ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 689 ตอน อริยสงฆ์สองเชื้อชาติ หลวงปู่สวง หลวงปู่สยาดอโกวิดะ พระผู้ลึกลับ ไม่ว่าศาสนาใดๆ ต่างก็มีศาสดาเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อยึดเหนี่ยวให้เป็นหนึ่งเดียว เช่นเดียวกับที่วัดเพลินเพชร ที่เป็นเสมือนหนึ่งจุดยึดเหนี่ยวให้ทุกคนได้เข้ามาทำบุญทำความดี ลดความขัดแย้ง ฉะนั้นเมื่อทุกคนก้าวย่างเข้ามาที่วัดเพลินเพชรแห่งนี้แล้ว เขาเหล่านั้นต่างก็มีจุดมุ่งหมายเป็นหนึ่งเดียวกันคือ สืบสานพระพุทธศาสนาสืบต่อไป แล้วไงถึงจะมาที่วัดนี้ได้
มาทำงานที่นี่ครับที่โรงงานบริษัท
อ๋อมีโรงงาน
ครับ
ที่โรงงานอะไรตรงนี้
บริษัทอัมแปโพครับ
อัมพลพุทธ
อัมพลอ๋ออัมพลฟู้ด
ครับ ครับ
แล้วทำที่นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ ทำมา10 ปีอะมาเดี๋ยวนี้ผมลาออกแล้ว
อ๋อลาออกแล้วอ้าวลาออกแล้วเราเอาจะมีรายได้จากไหนอ่ะ
ครับ ผมกำลังขายของอยู่ครับ
ขายของ
ครับ
แล้วอย่างถ้าเรามาทำบุญที่วัดเพลินเพชรบ่อยๆเนี่ยเรา อ๋อเรามาไหว้พระของทางพม่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าวัดพระไทยเราก็ทำ
ครับ
แล้วอย่างหลวงปู่สวงรู้จักไหมหลวงปู่สวง
รู้ ผมรู้จักครับ
เหรอ
รู้จัก
รู้จักหลวงปู่สวงด้วยเหรอ
ครับ
รู้จักจากไหนอ่ะ
รู้จักที่ไป กระท่อที่มหาชัยนี่นะไปหลวงปู่กระท่อ
อ๋อมหาชัยที่บ้านของคุณพี่คุณเทอมเหรอ
ครับ พี่ขึ้นห้องนะครับ
เหรอ
ไปด้วยอาจารย์นั่นแหละเรา ไปด้วยเราพบปิญญาเราพบพม่าไปผมไปด้วยกันมา
เหรอ แล้วเรารู้ไหมว่าหลวงปู่สวงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริง
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับผมเชื่อมัน
ๆเหรอ
ครับ
เคยเจอพี่นิหารกับหลวงปู่ไหม
แต่ว่า ข้างนอกผมไม่เจอที่มีลูกยังไงมีไทยลูกไปนี่เพราะว่าบ่อยๆอะผมทั้งวันบ่อยๆอะ
อืม อืม
ที่วัน
ผมก็ได้มาจากได้เหรียญมาสักเหรียญหนึ่งหลวงพระอาจารย์ให้ผมมา
เหรอพระอาจารย์ให้เหรียญมา
รุ่นหนึ่งครับ
เหรอได้พกมาไหม
ตอนนี้อยู่ที่ห้องครับผมไม่ได้พกมาเพราะว่า
นะ
ผมไปข้างนอกผมไม่อยากพกเพราะว่าเราไปมุดใต้ถุนใต้อะไรมันไม่ดีนะครับ
อืมอ๋อแล้วคุณน้าล่ะมีเหรียญไหม
ผมหลวงปู่สวง ผมหลวงปู่ศิลา หลวงปู่สวงที่เล่าแล้ว หลวงปู่สวง น่าจะมี
อันนี้ก็คือเป็นประชาชนชาวพม่านะครับที่ได้มาอาศัยใบบุญ ในประเทศไทย แล้วก็ ยัง มาร่วมกัน มามีสิ่งปลูกสร้าง ที่เป็นที่สักการะของชนชาวพม่าคืออันนี้เรียกว่าพระอะไร
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปครับ
พระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูปของ
ครับบุมิภาษา
ประชาชนชาวพม่านะครับจะลักษณะเป็นทรงแบบนี้ นะครับแล้วก็มาสร้าง ประมาณที่นี่มีชนชาวพม่าที่อยู่อาศัยอยู่รอบๆนี่ประมาณสักกี่คนได้
ประมาณ ที่ทยองนี่เหรอครับ
แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย
ทยองนี่ประมาณ20,000 กว่านะครับ
ฮะ
20,000 กว่า
20,000 กว่าครับ
20,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
โอ้โหท่านลองคิดดูนะครับว่า ประชาชนชาวพม่าที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับวัดเพลินเพชรนี่มีประมาณ 20,000 คนแล้วก็มีงานบุญของวัดจัดแต่ละครั้งนะครับมีคนพูดอยู่หลายคนมากเลยว่าวัดเนี่ยไม่มีที่จะจอดรถนะครับ แล้วก็คนเยอะมาก นี่ด้วยบารมีของพระอาจารย์อนงค์นะครับที่มีพวกชาวพม่านั้นหรือว่าชนชาวกะเหรี่ยงมีความศรัทธาต่อพระอาจารย์อนงค์เป็นอย่างมากต่างคนก็ต่างมาร่วมมือช่วยกันอย่างที่ภาพนี้เห็นในวันนี้นะครับก็มีประชาชนชาวพม่าบางท่านก็ขึ้นไปบนเจดีย์ไปทาสงทาสีนะครับบางคนก็ไปเก็บรายละเอียดต่างๆของรูปปั้นปูนที่มันสีมันซีดแล้วเอาปูกันไปแปรงไประบายสีเพื่อให้ดูสวยงามตากแดดนะครับพวกนี้ไม่ได้รับเงินจากพระอาจารย์อนงค์นะครับพวกนี้ทำด้วยจิตศรัทธาจิตศรัทธาล้วนๆที่มาทำด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ แล้ว อย่างนี้ ทุกงานบุญที่งานใหญ่มีงานอะไรฮะงานใหญ่เลยคนเยอะเลยอ่ะวันไหน
สงกรานต์ก็มีงานใหญ่ครับ
สงกรานต์นะฮะ
สงกรานต์แล้วก็ที่
ก็ วัดเอประจันปีก็มีครับ
ใกล้ๆนี้จะคืองานอะไรออกสงกรานต์ใช่ไหมใกล้ๆนี้สงกรานต์
ครับ
ใช่ครับ
คือเมษา
เดือน เมษาวันที่12หรือวันที่16
วันที่12 ถึง
ถึง 16
16ครับ
16โอ้โห
มีงานใหญ่ๆมางานบัวครับ
ฮะ
งานบวชครับ
งานบัวครับ
งานบวช
งานบวช
ครับ
คือ
ประมาณ150โอครับ
งานบวชคืออะไรนะ
งานบวช150 องค์
150โอ
อ๋อ มือมีงานบวชพระ150รูป
ครับ
ครับ150ลูกครับ
อ้าว150รูปแล้วมาอยู่ที่ไหนวัดเต็มไปหมดอ่ะ
ที่ ที่เศรษฐีใต้เศรษฐีด้วยท่านหมอนด้วยแล้วก็ตั้งเต็นด้วยครับที่แถวไม่ตั้งเต็นเลยแล้วก็
สร้างเต็นท์แล้วก็สร้าง
ภายนอกก็มีศาลาก็ภายนอกก็มีครับ
อ๋ออยู่พักอยู่นี่ได้หมดเลยเหรอ 100 กว่ารูปเลยนะ
ครับ
ครับ
ครับแต่ว่า
โอ้โห
ประมาณ4 วันเองครับ
ถ้า4 วันเอง
ครับ
นั่งสมาธิด้วยนั่งสมาธิด้วยซ่อน
โอ้โหอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นภาพที่น่าดูมากนะครับ ประชาชนชาวพม่ามาบวช150 รูป
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวันสงกรานต์นะครับแล้วมานั่งปฏิบัติธรรมที่เจดีย์ที่แต่ละที่ที่พอที่จะอาศัยได้พักได้ แค่4 วันใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะครับนี่เราชาวพุทธเรายอมก็ไม่ได้นะ <laughs> เขามีความผูกพันอย่างเหนียวแน่นนะฮะในพระพุทธศาสนาของเขานะครับ ละว่างเว้นจากงานก็มาร่วมบุญกันที่วัดเพลินเพชร แล้วอย่าง พระเอา
หลวงปู่โกวิดาครับ
กออิตะ
โกวิดา
กอวิดะกอวิดะ ท่านนี่ท่านว่าเผาไฟไม่ไหม้เหรอ
พองก็พองไม่ไหม้ครับประมาณ ที่อยู่ในใต้ดินนี่ประมาณเดือนกว่า2 เดือนนี่แหละ
ทำครับ
อยู่ใต้ดินเป็นเดือนๆเลยเหรอ
ครับ
แล้วเผาเหรอหรือไง
พองก็ไม่พองไม่ตีใครไม่ตี
เผาไม่ติด
เหรอ
ครับ
คนที่เผาคือใครอ่ะ
ที่
ก็เป็นลูกศิษย์เขา
รู้สึกเขาครับ
เป็นลูกศิษย์
ครับ
เอ้า
เขาสั่งท่านสั่งให้เผา
ไม่ใช่ สายให้ของนี่ไงหลวงปู่ว่าสายให้ของนี่ไงนั่งสมาธิอ่ะ
นั่งสมาธิ
หลวง ปู่โกวิดานั่งสมาธิอยู่ใต้ดินน่ะ
อืมอืม อืม
บางคนไม่เชื่อก็ บาง
อืม
คนไม่เชื่อบางคนก็เชื่อนี่ไง หลวงปู่ไฟไม่ตีไหมอย่างนี้แหละ
แล้ว ใครเป็นคนสั่งไหมหลวงปู่สั่งให้จุดไฟเหรอ
ไอ้เราไม่จุดไฟเลยครับ
อ๋อ แล้วจุดไฟแล้วนานไหม
นาก็ประมาณ2 คืนมั้ง
ฮะ
2 คืนครับ
2 คืน
ครับ
48 ชั่วโมง2 คืน
48 ชั่วโมงครับ
สุมไฟนี่เหมือนอยู่ใต้ดินเนี่ยสุมไฟข้างในเลยเหรอ สุมไฟยังไงลักษณะ
ไม่ ข้างนอกครับข้างนอกนี่
อ๋อสุมไฟข้างนอก
ข้างนอกเปหมดเลยเปหมดเลยประตูเปหมดเลย อยู่ในใต้ดินเนี่ยขึ้น
คือปิดถ้ำแล้วก็เอาไฟล้อม
เปท่าเลยเปไฟเราเนี่ย
อืม
ออกมาลง
ถ้าอยู่ใต้ดินใช่ไหมแล้วก็มีเป็นซุ้มอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับเป็นสูง
แล้วก็ฝังอยู่ข้างนอกถ้าหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ข้างในจะร้อนไหม ก็ไม่รู้นะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวหลวงปู่อยู่ภูเขานี่นะ
ฮะ
อยู่ภูเขาครับ
อยู่บนเขา
อ๋ออยู่ในภูเขา ให้เขาบอกว่าอายุเป็นร้อยๆปีเหรอ
ประมาณ
110
ที่ปานิคนอายุแก่บอกว่าคน อายุสุบอกว่าอายุประมาณ800 กว่าแล้ว
800 กว่าปี
ครับ
800 กว่าปี เหมือนกับหลวงปู่สวงนะฮะหลวงปู่สวงนี่ก็มี เหรียญของหลวงปู่สวง รุ่น หลวงปู่สวง500 พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาลก็หมายถึงว่าหลวงปู่สวงเนี่ยอายุ500 ปี อันนี้ หลวงปู่นี่800 ปีนะครับ แล้วตอนนี้ท่านก็ละสังขารแล้ว
ครับ
แล้วร่างของท่านยังอยู่ไหม
ล่านี่มีตีว่าแต่ว่าที่สร้างไว้นี่ไงจีวอนะจีวอก็มีทุกอย่าง
มีจีวรมีอะไรมี
มีทุกอย่างครับ
แล้วร่างของท่านตัวท่านมีอยู่ไหม
คุณยังไม่ได้ที่แล้ว
ตัวนี่ไม่มีแล้วพอของแล้วไงตัวนี้แต่ว่ามี สุดท้ายแล้วว่าที่ท้องหล่อไว้นี่ไง
อ๋อปิดทองหล่อไว้
ที่ท้องหล่อไว้นี่นะ
โครงสร้างยังอยู่แต่ว่าปิดท้องหล่อ
คงใส่ไปท้องหล่อไว้นะ
อ๋อร่างท่านยังอยู่เหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนร่างท่าน
ไปท้องหล่อไว้ อยู่ที่เนปิดอร์เมนบูอ่ะ ที่เนปิดอร์
เนปิดอร์
เมนบูครับ
อ๋อ คนเราสามารถจะเข้าไปกราบไหว้ท่านได้
ได้ครับได้ครับลูกน้องก็รู้สึกก็มีอยู่ครับทำรู้สึกก็อยู่ครับ
แล้ว ถ้าหากว่าผมจะไปบ้างนี่ไปเป็นไกด์หน่อยได้ไหม
ได้
ได้ครับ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 
นำทางมาหน่อยได้ไหม แล้วการเดินทางมายากไหม
ไปหลายวันอยู่
เหรอ
หลายวันอยู่ภูเขานี่แหละ
อยู่ภูเขาเหรอต้องเดินไหมหรือว่ารถถึง
ครับ รถถุงก็ไม่รถคุ้งไม่ได้นี่ไง
ขึ้นได้ไหม
คุ้งไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
คุ้งเราขึ้นได้คุ้งได้กินได้เดียว
ครึ่งเดียว
คุ้งเดียว นี่ภูเขาสูงๆนะครับ
เหรอ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะถ้ามีความตั้งใจผมก็ยังตั้งใจว่าอยากจะไปกราบท่าน ผมเคยทำสารคดีให้กับท่านที่อยู่ในคลิปหนึ่งที่ว่าโอ้โหอายุอยู่ในสารคดีนี่มันรู้สึกว่าจะเป็น 1013 ปีหรือไงก็ไม่รู้ในนั้นที่เขียนบอกนะ
มีหลายอย่างมีหลายองค์ครับ
เหรอ
พม่าก็มี
เหรอ
พม่ามีหลายองค์ครับ
อ่ะและอย่างใจจริงของเราอ่ะ อย่างหลวงพระอาจารย์อนงค์เนี่ยเราศรัทธาท่านไหม
ใช่
รักท่านไหม
นะครับ
ทำไมถึงรักท่าน
มีเมตตาครับ
ท่าน
อ๋
มีเมตตา
มีเมตตามีกรุณาด้วย
อ อืม
เราดูแลพม่าด้วยเราพม่ามีงานอะไรก็เราก็จะได้เนี่ย ที่ว่านี่ก็ที่องค์ก็
อืม
ขอยาที่ว่านี่ก็หลวงพ่อก็มีเมตตาให้ทุกอย่างเนี่ย
อ
ชงพืม่าดูแลชงพม่าด้วยครับ
ม อืม นะครับพระอาจารย์อนงค์นะฮะท่านมีเมตตานะฮะ ชนชาวพม่านี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าท่านมีเมตตามาก ท่านลองคิดดูนะครับขนาดพม่าพระอาจารย์อนงค์ยังมีความเมตตาแล้วคนไทยล่ะครับ ท่านจะไม่เมตตาเหรอท่านทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพื่อลูกหลานของคนไทย ท่านศรัทธาหลวงปู่สวงท่านไปสอดแสวงหาทุกที่ ที่ไหนที่มีข้าวของของหลวงปู่สวงท่านจะไปขอเขาเอามาเก็บเอาไว้เอามาเก็บเอาไว้บางทีก็ต้อง ชำระด้วยเงินนะฮะปัจจัยของท่านเจียดให้เพื่อนำของของหลวงปู่บางชิ้นบางอันมาเก็บเอาไว้ที่วัด แล้วท่านก็จะทำเป็นศาลาของหลวงปู่สวงท่านจะเก็บ ข้าวของต่างๆของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นจีวรเป็น กระดาษที่หลวงปู่เขียนอักขระต่างๆ ทุกอย่างพระอาจารย์อนงค์ท่านก็เก็บสะสมเอาไว้ ท่านที่มาที่วัดเพลินเพชรท่านจะได้เห็นข้าวของต่างๆของหลวงปู่สวง แล้วท่านที่อยู่ใกล้ๆพุทธมณฑลสาย 5 อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมท่านลองแวะเข้ามานะมากราบไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็ดูข้าวของต่างๆที่พระอาจารย์อนงค์ท่านได้เก็บเอาไว้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับชนชาวพม่าทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆของวัดเพลินเพชรและก็ความเมตตาของพระอาจารย์อนงค์วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลวงปู่สวง
ครับ
อันนี้มีปาฏิหาริย์นะ รถกระบะคว่ำ5ตลบ
ครับ
คว่ำปุ๊บแล้วมานอนอยู่ใต้รถและเหรียญนี่หล่นมาที่มือเนี่ย เอ้ย
ครับผมว่า
สำหรับท้ายคลิปของวันนี้ เราก็จะให้ ชนชาวพม่าที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับวัดเพลินเพชรของท่านพระอาจารย์อนงค์ ได้กล่าวบอกบุญชนชาวพม่าเป็นภาษาพม่านะครับใช่ครับ
สวัสดีครับ ทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ အားလုံးမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ကျွန်တော်တို့ဒီဆိုင်ဟရက်ကွက်ဖတ်တမွန်ထိုဆိုင်ဟကထုလုံးဝဖန်ဖဲနော်ခောဖထုံမြို့နယ်မှာရှိတဲ့ဝဖန်ဖဲကျောင်းမှာကျွန်တော်တို့တရားပွဲတွေကိုလည်းနှစ်စဉ်နှစ်ပဲတိုင်းကျင်းပမြဲပြုလုပ်နေပါတယ်။ဒီ YouTube ရတဆင့်အသိပေးကြေညာအပ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ဒီဇီဒီဖရာကိုတည်ခဲ့တာလည်း10နှစ်လောက်ရှိပါပြီ။ဒီကဗမာပြည်ကဆရာတော်တွေနဲ့ဒီကဗမာပြည်တိုင်းသားအကုန်လုံးကဝိုင်းဝန်းကူညီပြီးတည်ခဲ့တာ။အခုလက်ရှိမှာလည်း3လပိုင်း19ရက်နေ့မှာကျောင်းရဲ့ဖျားပွဲရှိတယ်လာရောက်ကူညီဝိုင်းဝန်းကူညီလှူဒန်းလုပ်ကိုင်မှုလည်းဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်။နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့ဘာပုံညကာကြီးတိုင်းသားလူငယ်အသင်းမှကြီးမှူးကျင်းပတဲ့သင်္ကြန်တရားစခန်းပွဲဖြစ်မြောက်ရေးတရားပွဲလည်းရှိပါတယ်။12ရက်နေ့သင်္ကြန်12ရက်နေ့မှ16ရက်နေ့ထိကျွန်တော်တို့တရားစခန်းပွဲကို16 4ရက်တိုင်ကျင်းပသွားမှာပါခင်ဗျာ။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဒီဆိုင်ဟဝတ်ဖန်ဖြစ်မှာရှိတဲ့ဝတ်ဖန်ပဲပေါင်းကျင်မှာရှိကြတဲ့အလှူရှင်လူမများအားလုံးနဲ့ထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့အလှူရှင်လူမများအားလုံးကိုသိပေးကြေညာအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
สวัสดีทุกท่านและสวัสดีชาวพม่าทุกคนအားလုံးမင်္ဂလာပါ။ဒီဘုန်းကြီးကျောင်းမှာဘုန်းကြီးကျောင်းမှာရှိတဲ့အနီးနားတစ်ဝိုက်မှာရှိတဲ့မိဘပြည်သူပေါင်းတို့များခင်ဗျာဒီဘုန်းကြီးကျောင်းလာမဲ့နှစ်စဉ်နှစ်ပတ်တိပပြီဖြစ်တဲ့တရားပွဲတွေဘုရားပွဲတွေရှိပါတယ်။အဲ့ဒါလာပြီးတော့ဝိုင်းပြီးတော့ကူညီပံ့ပိုးပေးဖို့တောင်းဆိုပါတယ်ဗျာ။အားလုံးမေတ္တာနဲ့ရက်ခံပါတယ်ဗျာ။
จากความศรัทธาที่ชนชาวพม่ามีให้กับหลวงปู่สยาดอโกวิดา ที่เป็นพระอริยสงฆ์ของชาวพม่า สำหรับพระอริยสงฆ์ของชาวไทย ที่อยู่ในใจของชาวพม่าเช่นเดียวกับหลวงปู่สยาดอโกวิดานั้นก็มีเช่นกัน เมื่อผมได้ถามชาวพม่าว่ารู้จักหลวงปู่สวงไหม เขาตอบทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องคิดว่ารู้จักครับ หลวงปู่สวง ก็คือพระอริยสงฆ์ที่พวกเขาศรัทธาเสมือนกับหลวงปู่สยาดอโกวิดะของพวกเขา อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ